สวัสดีครับวันนี้นะครับจะพาทุกท่านไปทำก๋วยเตี๋ยวงอแงนะครับจาก Netflix นั่นเองนะฮะนี่ครับวัตถุดิบง่ายๆนะครับหาได้จากที่บ้านท่านเลยนี่ครับกุนเชียงนะครับเราก็มาหั่นเล็กๆนะฮะแบบนี้ให้เป็นเต๋าๆหน่อยนะครับแล้วก็จะมีเต้าหู้นะฮะเต้าหู้เหลืองนะฮะเต้าหู้เหลืองก็หั่นเป็นเต๋าเท่าๆกับกุนเชียงเนี่ยแหละครับผมแล้วก็กุ้งแห้งนะครับก็หาเอาใครมีกุ้งใหญ่ใส่กุ้งใหญ่ใครมีกุ้งเล็กก็ใส่กุ้งเล็กนะครับของเรากุ้งนิดเดียวแล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือเส้นใหญ่นะครับ เส้นใหญ่ก็ประมาณหนึ่งครับมาถึงเริ่มเลยครับเปิดไฟครับ ให้กระทะร้อนกันเลยนะครับตอนนี้ผมยังไม่ใส่น้ำมันนะเราจะมาทำเครื่องเคียงให้สุกก่อนนะครับผมก็ด้วยการใส่ นะครับ กุนเชียงที่เราหั่นไว้ใส่ลงไปนะฮะตอนนี้เนี่ยเราจะผัดกุนเชียงกับน้ำนะผมจะไม่ได้ใช้น้ำมันนะฮะเพื่อให้ในตัวกุนเชียงเนี่ยเขามีน้ำมันอยู่แล้วนะก็จะใส่น้ำเข้าไปเห็นไหม ใส่น้ำไปแล้วน้ำตัวน้ำเนี่ยเขาก็จะทำให้ อุณหภูมิสูงขึ้นแล้วน้ำก็ค่อยๆแห้งเองนะฮะแล้วกุนเชียงก็จะสุกนะฮะ ไม่ต้องอมน้ำมันนะฮะตัวนี้เป็นเทคนิคการทอดกุนเชียงแบบนึงหลังจากนั้นเมื่อได้ทีแล้วเราก็แยกกุนเชียงออกมาครับพักเอาไว้นะครับผม ต่อไปเราจะไปผัดตัวของ เต้าหู้กันนะครับเต้าหู้ไม่มีน้ำมันในตัวนะก็ใส่น้ำมันให้เขานิดหน่อยนะครับเสร็จแล้วก็ใส่เต้าหู้ลงไปเลยนี่ครับผม ใช้ไฟปานกลางนะฮะเราก็ค่อยๆผัดนะฮะตอนนี้ก็ใช้เบามือนิดนึงนะระวังเต้าหู้เละนะครับผมแค่พอให้เขาตึงๆนะครับให้เขาความชื้นหายไปเมื่อสักพักนึงแล้วฮะพอได้แล้วเราก็พักเต้าหู้ไว้นะครับ เรามาทำส่วนต่อไปนะครับตั้งกระทะนะครับผม
ไกลไปนะ อยู่ข้างๆกัน
นี่พักเอาไว้
ว่าตอนที่
ใส่น้ำมันที่กระทะนะครับ พอน้ำมันขลุกขลิกไม่ต้องใช้เยอะนะหลังจากนั้นเราก็ใส่
อะไร
เต้าเจี้ยวลงไปนะครับผมในปริมาณเต้าเจี้ยวที่ในคลิปเห็นเนี่ยนะครับผมใส่เยอะไปนิดนึงนะครับก็ออกมารสเค็มนิดนึงใครจะใส่แค่ครึ่งเดียวพอนะนี่ประมาณ2เสิร์ฟครึ่งจากเนี้ยนะนี่เยอะไปนิดนึงครับผมใส่เต้าเจี้ยว เสร็จแล้วก็ผัดให้เต้าเจี้ยวหอมหลังจากนั้นเราก็ใส่เส้นใหญ่ทันทีเลยนะครับ นี่ครับอย่าระวังนะมันจะไหม้นะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่า เราจะคุมไฟดีๆนะไหม้นิดหน่อยไม่เป็นไรนี่ครับมันก็จะมี เรียกได้ว่าก็จะมีสีสันนะฮะความแห้งของตัวเส้นเนี่ย คลุกเคล้านะครับเข้ากันกับตัวรสของเต้าเจี้ยวนะฮะตัวนี้ นี่ครับผัดกันลงไป หลังจากนั้นนะฮะเมื่อแห้งประมาณนึงแล้วเราก็ใส่ไข่ลงไปนะฮะแหวกพื้นที่ตรงกลางนะฮะ แล้วก็ใส่ไข่ลงไปเลยนะครับใส่เสร็จแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปด้วยนะฮะกระเทียมมันจะไม่ใส่ก่อนนะเดี๋ยวมันไหม้นะจะใส่แค่ให้เป็นกลิ่นตอนนี้เมื่อไข่เซ็ตตัวเสร็จแล้วนะเราก็เขี่ยๆนะครับใช้การเขี่ยๆเอาเพื่อให้เส้นเนี่ยเขาสัมผัสกับไข่ทั้งหมดนะไม่ต้องรีบนะฮะให้ไข่เขาเซ็ตตัวก่อนเสร็จแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่า ไข่เนี่ยจะแทรกไปทุกอนูของเส้นเลยนะเวลากินเราก็จะรู้สึกว่ากัดไปตรงไหนก็ได้ทั้งเส้นได้ทั้งไข่ผสมกัน
อยู่น้ำมันหอยหน่อย อยู่ข้างบน
นะครับ ผัดไปสักครู่หนึ่งนะครับพอให้มันแห้งนะฮะถ้ามาติดกระทะก็สามารถขูดได้นะ เราไม่ได้ใช้น้ำมันเยอะนะฮะเราใช้ประมาณหนึ่งเพราะว่าในเส้นแล้วก็ตัวในของ กุนเชียงเนี่ยมีน้ำมันอยู่แล้วไม่อยากจะใส่เพิ่มอีกนะครับเมื่อแห้งได้ที่แล้วเราจะปรุงรสด้วย น้ำมันหอยนะจริงๆในเรื่องเขาใช้ซอส XO นะฮะใครไม่มีซอส XO ก็ใช้น้ำมันหอยแทนได้นะครับมันก็จะมีความกลมกล่อมอะไรประมาณนี้นะครับผม ผัดลงไปฮะสักครู่หนึ่งฮะให้น้ำมันหอยเนี่ยซึมเข้าไปในตัวเส้นแล้วก็ไม่ให้แฉะจนเกินไปหลังจากนั้นเราก็ใส่เครื่องเคียงที่เราทอดเอาไว้นะใส่ลงไปคลุกนะฮะแล้วก็อย่าลืมครับกุ้งแห้งที่เรา ทอดเอาไว้นะถ้าให้กุ้งตัวใหญ่เราสามารถจะทอดก่อนได้นะแต่นี่เป็นกุ้งตัวเล็กนะผมก็เลยใส่ลงไปทีเดียวตอนหลังได้เลยนี่ครับ เสร็จแล้วฮะง่ายๆประมาณนี้นะครับ ตอนนี้สามารถจะชิมรสแล้วก็ปรุงได้เพิ่มนะฮะใครชอบหวานเนี่ยสามารถใส่น้ำตาลทรายเพิ่มได้นิดหน่อยแต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยชอบรสประมาณนี้ครับในตัวของกุนเชียงก็จะมีความหวานอยู่แล้วแล้วก็เต้าหู้เนี่ยก็จะมีความ กลมกล่อมอยู่แล้วนะฮะก็เลยไม่ได้จะปรุงหวานเพิ่มนะใครชอบใส่ได้น้ำตาลไม่ผิดนะครับผมนี่ครับแป๊บเดียวครับผัดพอมันแห้งๆตึงตัวแล้วก็พร้อมเสิร์ฟได้เลยนะครับผม ประมาณนี้ครับ
ช่วงรายการครับ
ไปลองทำดูได้นะครับผมดูหนังเสร็จแล้วก็อยากทำนะฮะวัตถุดิบหาง่ายๆนะไม่มีอะไรมากครับเส้นใหญ่กุนเชียงเต้าหู้ นะครับแล้วก็กุ้งแห้งนะครับผม นี่ครับบ๊ายบาย